สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้เขยไทยสะใภ้ลาวบ่าวโบคนลาวพี่น้องมาได้แฟนทางฝั่งไทย มื้อนี้แฟนเฮ็ดหยังสู่กินเนาะพี่น้องเบิ่งซักก่อนเบิ่งซักก่อนเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้สาวพลอย
สวัสดีจ้า ได้ต้มปลากับสิเฮ็ดไข่ดาวจ้า
ต้มปลาเอ้าคือสิมีไข่ดาวต้มปลาไข่ดาวบ่เคยเห็น
ไข่ดาวของลูกชาย
ไข่ดาวของลูกชายเบิ่งก่อนมื้อนี้ว่ามีอิหยังสู่กินเนาะ
ต้มปลาเฮ็ดแล้วแล้วอยู่ในหม้อ
อันนี้ต้มปลาโอ้ยต้มปลานิล ฝีมือเองติ
ฝีมือเองจ้ะ
เฮ็ดสู่ผัวกินพี่น้องเอ๋ย เออ ทอดไข่ดิเนี่ย
จ้ะทอดไข่
สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของบ่าวโบเนาะ ทุกท่านเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์หลังจากที่ออกลุยเวียกลุยงานกับสาวพลอย มื้อนี้ก็ได้อยู่บ้านอยู่ช่องพี่น้องเอ๋ยหลังบ้านก็บ่มีหลังคา บ้านเช่าพี่น้องเขาซื้อ ตอนนี้ก็แต่งแนวอยู่แนวกินยามเช้า ก่อนสิไปทำกิจกรรมวันหยุด ของครอบครัวระหว่างบ่าวโบและสาวพลอยจะไปไสมื้อนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิไปไสเอามาเบิ่งแนวกินก่อนอันนี้ทอดไข่ดาวให้ลูกชายพี่น้องเอ๋ย
ไข่ดาวให้ลูกชาย
ไข่ดาวยามเช้าๆ อาบน้ำแล้ววะเจ้า
ยังบ่ทันได้อาบ
ยังบ่ทันได้อาบน้ำ
ตื่นมาเฮ็ดกับข้าวก่อน
ตื่นมาเฮ็ดแนวกินซะก่อนเบิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้มีผักสะเดาหรือว่าผักกระเดานั่นพี่น้องเอ๋ย ต้มปลานิลคอยถ่าซดน้ำโจกๆนัวๆจักหน่อยค่อยว่ากัน เอาละเอาละ อ้าว สิเฮ็ดจั่งใดต่อบัดทีนี้สาวพลอย อุ้ยปลานิลตอนใหญ่ ต้มแบบขอนแก่นติ
ต้มแบบง่าย
ต้มแบบง่ายๆนึกว่าแบบขอนแก่น
ๆนะต้มง่ายๆแบบนี้
ตักไปให้ผู้ใดล่ะบัดทีนี้
ให้ปู่ในบ้าน
อ๋อมื้อนี้ พ่อเฒ่าบ่าวโบมาเด้อพี่น้อง พ่อของพ่อสาวพลอย บ่าวโบเอิ้นปู่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นพ่อเฒ่าพี่น้องเป็นพ่อเฒ่า อันนี้คนลาวเป็นเขยคนไทยมื้อนี้พ่อเฒ่ามายาม ตักปลาไปสู่เพิ่นกินเนาะพี่น้อง
เพิ่นบ่กินเผ็ดก็เลยบ่ได้ใส่พริก
เพิ่นบ่กินเผ็ด ใส่เบิ่งไข่ทอดลูกชายก่อนนะ อย่าฟ้าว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 ขอเบิ่งนำแน่ โอ้ยลูกชายก็กินง่ายๆบ่ว่าติผักกระเดากับไข่ดาว
บ่ล่ะไข่ดาวอย่างเดียว
ผักกะเดากับไข่ดาวให้ลูกชายกินติ
ไข่ดาวอย่างเดียว
เอาผักกะเดากินกับหยังซั่น
ผักกะเดาเอาไว้กินกับป่นแต่ว่าบ่ทันได้มีป่น
นึกว่ากินกับต้มปลาห่วยเจ้าคือหาแนวกินแปลกๆแท้ให้
กินข้าวกัน
คนเป็นผัว รับประกินรับประทาน ต้มปลา ผู้เมียเฮ็ดแนวกินสู่กินแล้วเดี๋ยวตักไปให้พ่อเฒ่าอยู่ทางในกินซะก่อน เดี๋ยวบ่าวโบก็สิมาจัดแจง กินกับข้าวเจ้าแม่นบ่มื้อนี้
แม่นจ้ะแม่กินกับข้าวเจ้า
เอายกไปยกไปยกไป ยกให้ปู่กินด้านใน อ้าวเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว น้องปู่กิน ให้ปู่เพิ่นกินตรงนี้แม่นบ่ ปู่เพิ่นนอนบ่ทันตื่นอยู่ น้องบาสตื่นหรือยังสวัสดีทักทายหน่อยเร็ว สวัสดีทักทายหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
วันหยุดครับ
โอ้แม่ทำไข่ดาวให้กิน หม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องเอ๋ย ไปแต่ต่างจังหวัดอยู่บ้านอยู่ซ่องก็บ่ค่อยได้ เฮ็ด เวียกบ้านพอเท่าใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ ตักข้าวไปให้ปู่กินติ
ตักข้าวให้ปู่ตักข้าวให้ลูกชาย
เอามื้อนี้ตื่นแต่เช้ากินข้าวถ้วยเดียวกันเอาตักเจ้า ข้อยถือให้จะเป็นคนตักข้อยเป็นคนถือหม้อ <laughs> ต้มปลานิลเอาถ้วยมาใส่ไก่ติล่ะโอ้ยจะแม่นให้บอกมาเจ้าก็ได้ อู้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนฟ้าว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 บ่เอาพุ่นเอาไปไว้พุ่นข้อยสิเทน้ำมันออกไป
ว่าตักอันนี้มัน
พอพอพอ เอาไปเอาไป มื้อนี้ต้มปลานิลยามเช้าๆนี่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  วันหยุดมื้อนี้ กินข้าวอยู่บ้านข้างบ้านเพิ่นก็เปิดเพลงเสียงดังดัง เอากิน ทักทายพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง เอากินกิน
สวัสดีจ้ามา
ข้าวกินสวัสดีครับอีกพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้เขยไทยสะใภ้ลาวสาวพลอย หลังจากที่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พ่อเฒ่าเรียบร้อยแล้ว
จ้า
เฮามากินข้าวกัน
ต้มปลา
มื้อนี้ได้ต้มปลาต้มปลานิลแบบสดน้ำโกกๆลองคอลองคอ มือสั่นมือสั่น อื้อหือข้าวเจ้ามื้อนี้ เฮ็ดแล้วกินซะ มื้อนี้พาปู่ไปไสมื้อนี้
ว่าสิ ไปยามอันอา
หือ
ไปยามหลานเพิ่นไปยามอาเลาป่วย
อืม พี่น้องเพิ่นติ
จ้ะ
แถวใดก่อนเนี่ย
หึ
แถวใดก่อน
บางพี่บางบ่อจั่งซั้นล่ะ
บางพี่บางบอ บักเขือเจ้า มึง มือก็ตำกันได้เนี่ย ช่วยนายเราเนี่ย
ขนาด
ช่วยนายเลยปะ
อ่ะ
หืม
สวยแล้ว
ช่วยแล้ว
สวยแล้วแต่น้ำบ่ทันได้อาบอยู่
หนาก็ใหญ่จ้ะ
หน้าใหญ่เนาะ
เอา
ก้นอ้วนเนาะ
<laughs> เอากินกินกิน มาอยู่แบบก่อนเนาะข้อมูล
ระวังก้างนะ
ว่าไงยังกลาง นี่ คำนี้ลุย อืม
บ่ได้เฮ็ดเผ็ด
นัวอยู่เฉยเนี่ย นัวอะไร นัวแห้ง
เนาะโพดบ่
นัวผดนัวโพ
แต่ผงชูรสกับเกลือรสดีหน่อยเดียว มันสินัว
<laughs> แม่มันนัวปลา ตักข่อยเนี่ยตักตอนนี้ข่อยเนี่ยข่อยสิกินเจ้าว่าตักข่อยกินเนาะ นัว ไข่ปลาดิ
บ่น่าสิเป็น
ไข่ปลา
น่าสิเป็นอันอิหยังเกาะเขาเอิ้น อืม
เอ้ามื้อนี้ก็เลยหุงข้าวเจ้าคือบ่ข้าวเหนียวสู่กิน
ฮะ
ฮะ อ๋อต้มปลามันต้องข้าวเจ้า
แม่นจ้ะ มันดักข้าวเหนียวเบิด
อืม อืม อืม
อืม เนื้อปลา
ไป ก้างออกเลยก้าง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 
นี่
ก้างปลา เขาจะมีงานบวชมั้ง
เพราะมันเตรียมงาน อัน กฐินอีกแล้วบ่
อืม
เพราะว่า
กะทิเนี่ย
อันได้ยินเพิ่นเปิดแต่เช้าๆพู้นแหมเพราะว่าข้างกันไปนั่นก็เป็นวัดเนาะ
อืม กินฟ้าวกินฟังบ่เจ้า อืม ก้าง กินแล้วนี่เพราะว่าสวยแล้วสิพาปูนเป็นไป
แม่นจ้ะ
เวียกไปงาน บ่าวโบก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ยสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ต้มปลาแซ่บหลายนัวหลายพี่น้องขอบคุณสาวพลอย สาวขอนแก่นที่ต้มปลาสู่บ่าวโบบ่าวลาวกินเด้อพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าแซ่บหลายนัวหลายถูกใจคัก เนาะ
แม่นบ่บ่แม่นอั่นเว้าญ้องกันไว้ให้เฮ็ดกินเที่ยวหน้าบ่
หมอแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีสำหรับคลิปนี้
<laughs>
สบายดีพี่น้องอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ สนับสนุนโดยการมากดข้ามโฆษณาไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเบิดเอาข้าวให้เบิด
หมดอยู่ นัวอยู่